ในคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวอันจะพามาดูวิธีการเย็บมุมผ้าแบบนี้นะคะ คลิปนี้ก็เป็นการตอบคำถามนักเรียนในคอร์สนะคะ พอดีเขาได้รับ งานของลูกค้าที่เอามาแก้เป็นผ้าถุงเนาะก็คือตามรูปที่เพื่อนๆเห็นนะคะ ก็คือจะเป็น ซับในเนาะเย็บปิดด้านบนนะคะ วิธีการแก้ก็คือเดี๋ยวเราค่ะจะต้องเลาะซับในออกก่อนนะคะ แล้วก็ต่อจากนั้นค่ะเดี๋ยวเราจะต้องมาเย็บมุมแบบนี้เนาะหลังจากที่เราตัดขึ้น ตัวนี้โจทย์ที่ได้รับก็คือเขาต้องการตัดความยาวขึ้นด้วย แล้วก็นักเรียนถามว่าเขาจะเย็บแบบไหนนะคะ ลักษณะที่เป็นมุมแบบนี้ อันก็เลยพอได้รับโจทย์มานะคะ ก็เลยมาทดลองทำนะคะ ก็จะได้หน้าตาในแบบที่เพื่อนๆเห็นเลย เห็นไหมคะว่ามันจะเหมือนกันกับที่ภาพที่นักเรียนส่งมาให้ดูเลยเนาะ ก็คือถ้าหากเราค่ะเจอผ้าที่มันมีซับในเย็บปิดแบบนี้ค่ะ ก็คือให้เลาะซับในออกก่อน แล้วก็ ทีนี้ก็วัดความยาวขึ้นมานะคะ ว่าเราต้องการเอาความยาวอยู่ที่แค่ไหนเนาะเดี๋ยวทีนี้อันจะมาสอนวิธีการเย็บแบบนี้นะคะ ก็เดี๋ยวอันจะใช้เป็นผ้าตัวนี้เนาะ ก็สมมติว่าตัวนี้ค่ะ เขาต้องการตัดความยาวนะคะ ก็คือสมมตินะ เดี๋ยวอันจะขอวัดจากอันนี้เลย อันนี้สมมติความยาวนะคะ ต้องการอยู่ที่ 1 นิ้วนะ ก็จะวัดแบบนี้เลยค่ะ ด้านข้างก็เหมือนกันค่ะ อันนี้ก็คือมันจะเป็นมุมรอยผ่าบริเวณด้านหน้าเนาะ มันก็จะเป็นจุดตัดที่จะต้องแบบเย็บสามเหลี่ยมเท่านั้นนะคะ ถึงจะสวยนะ เพราะว่าเราค่ะ ถ้าเกิดเราเย็บแบบธรรมดาใช่ไหมคะ พับทบมา ไม่ว่าจะเป็น ซ้ายทับขวาหรือขวาทับซ้ายแบบนี้ค่ะ ตรงมุมตรงนี้มันไม่ค่อยสวยเห็นไหมคะ ฉะนั้นเดี๋ยวเราจะต้องทำในแบบเดิมนะ เนี่ยค่ะ จะแบบนี้หรือว่าจะ ทับแบบนี้มา แล้วก็เย็บขึ้นมา มันก็ไม่สวยเห็นไหมคะ มันจะมีรอยตรงเนี้ย ที่มันจะเป็นมุมตรงนี้ค่ะ ฉะนั้นเราจะต้องเย็บเก็บมุมนะคะ วิธีการก็คือให้เราเนี่ยวัดก่อนเนาะว่าตรงด้านข้างต้องการเก็บเข้าแค่ไหนนะคะ แล้วก็คือเราต้องดูตามแบบของเดิมอะส่วนความยาวค่ะ ก็ตามโจทย์ที่เราได้รับเลยนะคะ อันนี้สมมติว่าเป็นความยาวนะ ก็คือเป็นตามนี้ พอหลังจากที่ขีดวัดเสร็จแล้วค่ะ ก็พับขึ้นมาเลยค่ะ แบบนี้นะคะ แบบนี้ก่อน แล้วก็ต่อจากนั้นค่ะ ก็พับขึ้นมาแบบนี้นะคะ ให้มันทบกันก่อนค่ะ เพราะเดี๋ยวเราจะต้องหามุมละ นี่นะคะ พอหลังจากได้แบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตรงนี้นะคะ มุมตรงนี้จะต้องเป๊ะนะ จะต้องเท่ากันเป๊ะเลย ตามที่เราได้ขีดเอาไว้นะคะ แบบนี้ แล้วต่อจากนั้นค่ะ ก็ให้เรานะคะ ใช้ชอล์กนะคะ มาร์กจุดตรงนี้ค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมมันจะเป็นสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะ มันจะเป็นฉากตรงนี้นะคะ มุมฉากตรงนี้ค่ะ ให้เรา mark เอาไว้ค่ะ ผ้าด้านบนนะคะ mark เอาไว้ แล้วก็ด้านล่างค่ะ ให้มันตรงกัน ก็คือเป็นมุมฉากตรงนี้เหมือนกันนะคะ นี่ก็จะได้แบบนี้ จะได้เป็น2จุดนี้นะคะ บนล่างตรงนี้นะ1จุด1จุด เอาใหม่นะ เมื่อกี้นะคะ พอหลังจากที่อันพับทบมาเสร็จเรียบร้อยเนาะ ตรงนี้มันคือส่วนของฉากใช่ไหมคะ นี่เพื่อนๆเห็นฉากตรงนี้ไหม เดี๋ยวขีดให้ดูเลย เนี่ยเป็นฉากตรงนี้ ให้เรา mark จุดนะคะ ด้านบน1จุด แบมันออกมา แล้วก็ mark จุดตรงนี้1จุดที่มันเป็นมุมฉากเมื่อกี้เนี้ย แล้วก็ต่อจากนั้นค่ะ พอเราได้เสร็จเรียบร้อยแล้ว มันก็จะได้แบบนี้ เห็นไหมคะ นี่ฉากแบบนี้นะคะ แล้วก็ต่อจากนั้นค่ะ แล้วก็แบมันออกมา และต่อจากนั้นค่ะ ก็ขีดเส้นเลย นะคะ เส้นนี้ขีดให้มันจุดตัด มันจะผ่านตรงเส้นนี้พอดี เนี่ยค่ะ เห็นไหม ตรงนี้นะคะ แล้วก็ต่อจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะ คือ พับแบบนี้ค่ะทุกคนนี่พับแบบนี้นะคะ ให้มุมตรงนี้มันชนกัน ตรงนี้นะ ก็ด้วยความที่ถ้าหากเราขีดข้างนี้ค่ะ มันจะมองไม่เห็นข้างในเนาะเพราะจริงๆแล้วเราค่ะจะต้องเย็บจากด้านในตรงนี้นะคะ ก็ขีดตรงนี้อีกหนึ่งครั้งค่ะนี่ขีดตรงนี้นะคะ ตามรอยเดิมนะคะ รอยตรงนี้นะคะ รอย mark เดิม แล้วก็ขีดตรงนี้ นี่ค่ะเพราะยังไงเดี๋ยวเราต้องเย็บจากข้างในไม่งั้นเดี๋ยวมันมองไม่เห็นนี่นะคะ อันนี้ด้านใน นี่ค่ะ ด้านนอกเห็นไหมคะ แบบนี้เลย นี่นะคะ การที่เราวาดเส้นด้านนอกก่อนนะคะ ข้อดีก็มีเหมือนกัน เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าจุดตัดที่มันผ่านมาตรงนี้ค่ะ มันผ่านตรง ฉากตรงนี้พอดีไหม เพราะว่าเดี๋ยวพอหลังจากแก้ค่ะ มันจะต้องผ่านตรงนี้พอดี หลังจากที่เย็บนะคะ ถ้าผ่านตรงนี้พอดีถือว่าใช้ได้เลย การขีดด้านนอกฝั่งนี้ค่ะ ก็ดีเหมือนกัน มันจะได้รู้เนาะ นี่ค่ะ พอหลังจากที่เราได้แบบนี้เสร็จก็ขีดหัวขีดท้ายนะคะ แล้วก็แบเป็นฝั่งนี้ หัวท้ายเราขีดเสร็จก็ใช้บรรทัดขีดตรงเลยเนาะ แล้วก็จากนั้นค่ะ จับมุมตรงนี้นะคะขึ้นมา มุมตรงนี้นะ จับขึ้นมาทบกัน ให้เส้นตรงนี้ค่ะ มันขนานกันพอดี มันทับกันพอดีนะคะ เราก็เดินเส้นเย็บเลย ก็จะได้แบบนี้นะคะ และต่อจากนั้นค่ะ ให้ตัดนะคะ ตรงนี้ ตัดตรงนี้ออกนะคะ ตัดตรงนี้ออกค่ะ พอหลังจากตัดออกมาเสร็จเรียบร้อยนะคะ จากนั้นค่ะ ให้เรานะคะ จับมุมตรงนี้นะคะ จับมุมตรงนี้ค่ะ แล้วก็เอาย้อนเข้าไปด้านใน นี่ค่ะ มันก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลย เห็นไหมคะ นี่ตรงปลายแหลมแล้วก็เกลี่ยผ้าเอา เห็นไหมคะ ก็จะได้ตามแบบเดิมเลย เห็นไหม ตรงนี้ก็จับเดี๋ยวเกลี่ยเอานะคะ นี่เลย อันนี้คือด้านในนะคะ ด้านนอกค่ะ เป็นแบบนี้ เห็นไหม สวยงาม นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นวิธีการในการเย็บนะคะ ก็จะเป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะ ถ้าเกิดใครเจอแบบพวกชายผ้าถุงอะค่ะ ที่ด้านหน้าเขามีแบบเป็นการเย็บผ่าแหวกออกมานะคะ ก็ตรงมุมมาให้ทำแบบนี้จะได้สวยเนาะ แล้วก็ต่อจากนั้นนะคะ ให้เรานะคะ ของนักเรียนนะคะ คือเขาจะมีเป็นซับในด้วยใช่ไหมคะ ก็ให้เราค่ะเอาซับในทบเนาะ แล้วก็ต่อจากนั้นก็เย็บเนาก็ได้ค่ะเย็บเนาไว้ก่อน แล้วก็เย็บสอยมือเอาก็ได้นะคะ มันก็จะได้ตามแบบเดิมที่ลูกค้าเอามาแก้ค่ะ โอเคนะ วิธีการก็เท่านี้เลยค่ะ